เล็กนิดนึงครับ คนไปได้ มอไซค์ท่านจะได้นิดหน่อย มันคงอยู่ครับ เป็นเหล็กเฮดบีมนี่แหละ โอเค รอดแล้ว นึกว่าจะข้ามไม่ได้แล้ว ลงยากนิดหนึ่งนะ ทางเทรลก็วันนี้ <laughs> ลงยากว่ะ โอเค ฝนก็ยังตกต่อเนื่องนะครับ ปล่อยๆ เย็นสบายชุ่มฉ่ำ เดี๋ยวเย็นนี้อาจจะต้องกินวิตามินซีแล้วก็พารานิดนึงครับ กันป่วย <laughs> ไปต่อครับ ฟ้าไม่ร้องครับ ฝนยังตกเหมือนเดิมครับ <laughs> แมวเหมียวหลบฝนเหรอจ๊ะ อ่า อืมเปียกฝนเปล่า หลบฝนก่อน ฝนตก ชื่ออะไรเรา อืมอ๋อ ตัวเมียด้วย ระวังฝนนะ ต้องมาข้ามด้านล่างของสะพานครับ เตี้ยพอสมควร เพื่อมาอีกฝั่ง <laughs> ถึงจะไปได้ ขึ้นไปบนสะพาน ด้านบน มีทางเดินไหมเนี่ย น่าจะมี ดูกัน สวัสดีครับ วันนี้ผมมา city run นะครับ ผมมาเริ่มปล่อยตัวตรงที่เดอะมอลล์บางกะปิครับเราจะวิ่งไปยัง มีนบุรีครับ วันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนครับ น่าจะวิ่งสบาย ตอนนี้สิ้นสุดได้ที่แค่เขตบางกะปิครับ เพราะว่า ข้างบนยังทำไม่เสร็จครับ เข้าใจผิดครับเมื่อกี้ไม่ได้ลงตรงเขตบางกะปิครับ เดินมาต่อได้อีกนิดนึง ทางเดินสะพานลอยฟ้าสิ้นสุดตรงที่เคหะชุมชนคลองจันทน์ครับ แล้วก็ท่าเรือวัดศรีบุญเรืองครับ ตอนนี้อยู่ตรงแยกนิด้าครับ ก็มีฝนเริ่มตกมาปรอยๆนิดนึงครับ จะกลายเป็นผู้ประสบภัยหรือเปล่าครับ ผ่านตรงชุมชนครับ แล้วก็ข้างหน้าขึ้นสะพานซ้ายมือ ในซอยจะเป็น มูลนิธิ บ้านนกขมิ้นครับ ที่นี่ผมเคยมา ร่วมทำบุญครับตอนที่ เรียนอยู่ที่ มหาวิทยาลัยครับ ก็เคยมาทำบุญที่นี่แล้วก็ ล่าสุดก็เคยมาครับมาบริจาคเสื้อผ้า นี่ครับ เพื่อนๆสามารถมาร่วมทำบุญกันได้นะครับ ถึงคลองยายเฮอครับเฮ้อยายเฮ้อใช่ไหม เดี๋ยวแวะ พักที่ ปั๊มก่อนครับ ปั๊มบางจาก แวะเข้าห้องน้ำแล้วก็ หาขนมทานนิดหน่อยครับรู้สึกว่าตอนนี้จะกลายเป็นผู้ประสบภัยแล้วครับ <laughs> ฝนเริ่มตกแล้ว <laughs> สดชื่นครับมันดี ฝนลงมาเรื่อยๆครับก็ยังพอไปได้ไม่หนักมาก ตอนนี้กำลังมาทางลัดครับมาหลังสวนเสรีไทยครับ ไปยังเขตบึงกุ่มครับก็สุดเขตบึงกุ่มติดกับสวนเสรีไทยครับ ฝนก็ยังตกปล่อยๆมาเรื่อยๆครับ บัวตอนฝนตกสวยงามมากๆ นี่คือพื้นที่ใหม่ครับที่ผมเพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน ไปสามารถวิ่งได้นะครับตรงนี้ เป็น อะไรรู้พร้อมกันเลย อุทยานบัวเขตบึงกุ่มครับ สวยมากครับตรงนี้ มีที่ให้นั่งพักแล้วก็สามารถวิ่งจ๊อกๆได้ครับมี บัวเต็มเลย สวยมากๆเลยครับ เป็นสวนบัวสวยมากครับต้องเดินเข้าไปดูหน่อยนะ โอ้โห มีจุดเดินให้มาถ่ายรูปด้วยครับ สวยดี บัวเต็มสระเลยครับ อันนี้ มีเดี๋ยวหันกล้องให้ดูนะ นกนางนวลมั้งน่าจะใช่ผมไม่ค่อยรู้จักนกนะ ถ่ายรูปได้สวยเลยตรงนี้ สวยมากสวยมาก ฝนก็ยังตกต่อเนื่องนะครับปล่อยๆเย็นสบายชุ่มฉ่ำ เดี๋ยวเย็นนี้อาจจะต้องกินวิตามินซีแล้วก็พารานิดนึงครับกันป่วย <laughs> ไปต่อครับฟ้าไม่ร้องครับก็วิ่งได้ไม่อันตรายครับ ตอนนี้ผมอยู่ในสวนเสรีไทยแล้วครับ ต้นไม้เยอะร่มรื่นครับ สวนเสรีไทยเป็นสนามแรกที่ผมมาซ้อมวิ่ง จบระยะมาราธอนครับสี่สิบสองกิโลผมซ้อมจบที่นี่ เป็นมาราธอนแรกของผมที่สวนนี้ครับ มาเยือนถิ่นเก่า ถิ่นซ้อมมาราธอนแรก ไงเหมียวหลบฝนเหรอจ๊ะ ฮ่า ฮ่าเปียกฝนเปล่า หลบฝนก่อนฝนตก ชื่ออะไรเรา ฮะอ๋อตัวเมียด้วย ระวังฝนนะ กะว่าเดี๋ยววนในสวนเสรีไทยสักหนึ่งรอบครับ ในสวนนี้หนึ่งรอบประมาณสองกิโลครับ ก็ถ้ามาซ้อมลองรันที่นี่ก็เหมาะอยู่ครับเพราะว่า มีต้นไม้ร่มรื่นตลอดทางครับ นี่ สวยงามครับ ระวังสิ้นสุดทางเลื่อนไปไม่ได้ถนนต้องลงทางนี้ครับ ทะลุไป ไปไม่ได้เลาะมา ชื่อ เลาะไปตรงนู้น ฝนต้องตกต่อเนื่องน่าจะตกตลอดทางครับจนถึงที่หมาย สดชื่นสนุกดีครับ ตอนนี้มาอยู่บนสะพานลอยตรงแยก โรงงานพานาโซนิคครับ ฝนยังตกเหมือนเดิมครับ ข้างบนทางตันครับ บนถนนไม่มีทางเดิน ลองเลาะมาข้างล่างโอ้ยโทษครับ ต้องมาข้ามด้านล่างของสะพานครับ เสี่ยงพอสมควร เพื่อมาอีกฝั่ง <laughs> ถึงจะไปได้ ขึ้นไปบนสะพาน ด้านบน มีทางเดินไหมเนี่ย น่าจะมี ดูก่อน เดินขึ้นมาตรงนี้ ไปไม่ได้เหมือนกันครับ คงต้องข้ามสะพานจิ๋วไอ้นั้น <laughs> ลองดู สะพานจิ๋ว ข้ามไปอีกฝั่งอะ ข้ามข้ามน้ำเออได้อยู่ได้อยู่ ไป เล็กนิดนึงครับคนไปได้มอไซค์ท่านจะได้นิดหน่อย มันคงอยู่ครับ เป็นเหล็กเฮดบีมนี่แหละ โอเค รอดแล้วนึกว่าจะข้ามไม่ได้แล้ว ลงยากนิดหนึ่งนะ ทางเทรลก็วันนี้ <laughs> ลงยากว่ะ โอเค ลงได้แล้ว มาอีกฝั่งแล้วนะครับ <laughs> ดีนะเอารองเท้าเทลมาเนี่ย ใส่คู่นี้ทีไร ฝนตกทุกทีเลยตั้งแต่สวนผึ้งลอยแล้ว <laughs> คู่นี้ครับ Nike Pegasus Trail สามครับ มาโผล่ตรงโรงเรียนทรงวิทยาศึกษาครับ โอเคมาตรงสะพานลอยหน้าโรงเรียนเศรษฐบุตรบำเพ็ญครับ
ไปต่อ
ไม่อยากข้ามตรงสี่แยกมีนบุรีครับเพราะว่าอันตราย ปลอดภัยไว้ก่อนครับถ้าจะวิ่งอย่างนี้ ใกล้ถึงแล้วครับ ที่สุดก็ถึงแล้วครับเหมือนเป็น finisher เลย <laughs> วิ่งจากเดอะมอลล์บางกะปิถึง บิ๊กซีศิริวงศ์มีนบุรีครับ เย้ ใช้เวลาไปทั้งหมด สองชั่วโมงยี่สิบหกนาทีครับ ระยะทางสิบสี่กิโล ยี่สิบเก้าครับ สี่จุดสองเก้า ครับ เรียบร้อยจบภารกิจครับ วันนี้ผมไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ